เรายืนถูกนะทุกอย่างก็ถูกหมด
ฐานโอเคแต่เราไม่โอเคเพราะว่ามันยากสักท่อนแม่สักท่อน
ไม่ไหวแล้วเขาแบบ ไม่ได้ยังไม่ตื่นเสียงไม่ไหว
ทุยคิวพรังสี นี่ขนาดเสียงยังไม่ตื่นนะเนี่ย สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณบรต้าค่ะ
ช่วยตบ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 
เรามีเสียงปรบมือ EP แรกเราไปเป็นลิเกแล้วกับน้องโตเรารู้สึกว่ามันไม่พอเพราะว่าหน้าเราไปลิเกปุ๊บดูอาจจะไม่ใช่แต่พอมาถึงที่ตรงนี้รู้สึกเหมือนเฮ้ยถูก
ช่วยตบ ได้กลับบ้าน
รู้สึกถูก
<laughs> ได้กลับบ้าน
ขนาดเลขายังพูดว่าหน้าเธอได้สามารถออกไปเล่นแล้วแม่ยกอาจจะชอบ
ได้เลย
<laughs> ได้เลย
ได้กว่าเราอีก
วันนี้อยู่ที่โรงลิเกเอ้ยไม่ใช่อยู่โรีงงิ้วแล้วคือ
ลงง้ว
EP นี้เราจะมาแบบเหมือนเดิมคือไม่สามารถแต่งเองได้เพราะว่าเราต้องมี expert ผู้เชี่ยวชาญขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ตั้งค่ะ
ค่ะ ค่ะตบมือค่ะ
สิ
นี่ค่ะชื่อตั้งนะคะเป็นนางเอกประจำคณะนี้ค่ะ
เอว่า
อาจจะดูไม่เหมือนอาจจะดูเหมือนศพแล้วนะ
สวยแล้วพี่ตั้งอยู่คณะอะไรนะคะอันนี้คืออยู่ที่คณะ
คณะนี้คือคณะเหล่าเงกเหล่าชุน
ละแปลว่า
คำว่าเราคือสื่อถึงตึกหรือว่าอะไรที่มันสูง
ก็จะแบบว่าเลยหมายถึงหอโยก
ใช่หอโยกหอโยกหอโยก
ก็แสดงว่าแบบว่ามีความแบบว่าร่ำรวยอะไรต
เนียนๆสวยๆเนียน
่างๆ คณะนี้เราเปิดมาประมาณ
ทั้งหมดก็ประมาณเกือบ100
แล้วเกือบ100เพราะว่าต้องกี่ generation มาแล้ว
แต่ถ้าเกิดมาถ้าประมาณรุ่น3เนี่ยรุ่นนี้คือประมาณจะ20 ปีนะ น่า
ก็นานนะ
จะมากกว่า 20 ปีอ่ะ
คำถามแรกทำไมพี่ตั้งถึงอยู่ดีแบบอยากเป็นงิ้วอะ
คนที่จะอยู่โรงงิ้วได้นะ
หนูต้องเป็นงิ้ว
อย่างแรกเลยก็ต้องรักเที่ยว
<laughs> อ๋อเพราะว่ามันได้สัญจร
3 วันย้าย4 วันย้าย5วันย้ายนู่นนี่นั่นต้องเป็นคนที่ไม่มีพันธะอะไรมากมาย
ทุกจังหวัด โอเค วันนี้เราจะมาแต่งหน้างิ้วโดยให้พี่ตั้งอ่ะเป็นคนจัดการให้เรางั้นหนูขอถามเรื่อง make up ก่อนงิ้วคือจะต้องหน้าขาวทำไมต้องหน้าขาวอะแม่เพราะว่าเมื่อก่อนคนเล่นงิ้วคือขาวมากปะพอคนจีน
คน กาชาถูกต้องเขาสื่อว่าคนจีนต้องตัวขาวก็เหมือนละครเวทีต้องสื่อให้มันใหญ่ไว้ก่อนเขาต้องการแต่งให้รู้ว่ากูโกงนะ
ให้มันชัด
หน้ากูสีดำดำไม่จำเป็นต้องลายก็ได้แต่ดำแล้วมีอะไรแดงแล้วเป็นอะไร
ก็คือแสดงว่าสีที่ใช้ในการแต่งงิ้วแต่ละครั้งอ่ะคือบ่งบอกว่าไม่ว่าจะเป็นการวาดการนู่นการนี่
คนนั้น ใช่ถูกต้องการวาดบนใบหน้าเนี่ยมันจะเกี่ยวกับคิ้ว ถ้าคิ้วตรงๆเลยเป็นพวกขุนนางที่มีอายุหน่อยคิ้วสั้นหน่อยมีแต้มแดงตรงกลาง ก็คือพวกออกรบ
อ๋อคือแบ่งด้วยสัญลักษณ์บนใบหน้าด้วยส่วนหนึ่งถ้าเป็นนางเอกก็อาจจะ
ใช่ใส่บนใบหน้าใช่ถูกต้อง ไอ้ก็แบบคิ้วโค้งหน่อย
หวานเจ
อาหวานไปเลยอย่างเงี้ยแล้วก็
ี๊ยบ ถ้าดูจริงๆแล้วอะการแต่งหน้าผู้หญิงผู้ชายก็ไม่ได้เหมือนกัน
เพราะคน ถูกต้องเราต้องสื่อสาร
ให้ได้
ให้ได้ให้รู้ว่ากูร้ายนะ
ฉันนางเอกนะจ๊ะ
กูร้ายนะ
ได้งั้นหนูถามว่าเครื่องสำอางปกติอะ พี่ตั้งซื้อที่ไหนอะดูหาซื้อยากอยู่นะ
ไอ้พวก ไอ้พวกเนี้ย
รองพื้นงิ้ว
เหมือนการรองพื้นงิ้วมีหมดสมัยเนี้ยอะไรนี่มีแล้วแอปกะ
เอาแอป Shopee ทั้งหลายนู่นนี่นั่นก็คือมันเป็นสิ่งที่ผลิตมาเพื่อ
Shopee มีแล้ว เป็นอันนี้คือหน้างิ้วโดยเฉพาะ
งิ้วเลยเป็นสีขาวโดยเฉพาะก็คือเราต้องใช้ประเภทแบบนี้
มีทุกสี ใช่สมัยก่อนจะมีแค่นี้
เอามีแค่แบบอย่างนี้
แค่นี้
ก็คือแค่นี้เป็นพื้นฐาน
อะไรสมัยก่อนคือพื้นฐานคือมีแค่นี้
แสดงว่าเมื่อก่อน makeup คือไม่ได้เยอะ
ไม่เอาคือไม่มีเลย
คือปัจจุบันที่เราเห็นว่าอ๋อมีเฉดมีนู่นคือเราปรับให้มันสวยขึ้น
ใช่ปรับเองปรับตามยุคตามสมัยขึ้น
อ๋อหนูไม่เคยได้สังเกตเลยอะ
ไปลอ งหาคลิปที่แบบงิ้วพวกฮ่องกงสมัยก่อนดูจะแบบว่าหน้าดำแดงแล้วแดงแบบ
มันก็แค่นั้น
แดงแบบแดงโดนไม้ตีหน้ามันแดงแบบแดงแบบ
<laughs> คือแต่ปัจจุบันคือเรามีแบบให้มันสวยขึ้น
พัฒนาขึ้นแบบว่าเอาสีนู่นสีนี่มาปน
มันเลยดูละมุนขึ้นไหมแม่
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เพราะเมื่อก่อนมันแข็งมาก
แล้วก็สมัยก่อนก็คือไฟไม่มี ใช้ตะเกียงเจ้าพายุ
เอาเมื่อกี้ที่พี่คนนึงบอกว่าคือไม่มีไฟแต่ก็จุดตะเกียงเล่นก็ได้
ใช่ ตะเกียงเจ้าพายุไม่มีไฟเลยตะเกียงแบบใหญ่ๆสมัยก่อนถ้าใครแก่ๆจะรู้นะคะ
<laughs> คือดักแก่
ก็ดับไปก่อนแต่สมัยนี้ไม่มีไฟทรงไฟสีมีนู่นมีนี่อ่ะก็ต้องปรับหน้าให้มันเข้ากับยุคสมัย
เอามันมีหลายอย่าง งั้นเราเริ่มเลยแต่ส่วนใหญ่ก็คือใช้เครื่องสำอางเกือบปกติ
เริ่มเลย เกือบปกติทุกอย่างนะมันก็จะเป็น
แต่แค่ดูอาจจะดูสีเหมือนที่พี่ตั้งบอกเมื่อกี้ว่าบางทีสีมันไม่ขึ้น
ใช่สีมันไม่ขึ้นบางทีแบบว่าเครื่องสำอางปกติอย่างเงี้ยมันไม่ถูกกับแป้งงิ้ว
แป้งงิ้วดูด
ใช่กลืน
หาย
บางทีสีเวลาเขียนน่ะไม่ติดแต่ลบหน้าปุ๊บสีติดที่ตามันจะมี
มันจะมี
<laughs> มันจะมีอยู่แล้วพวกเนี้ย
เริ่มกันที่อะไรก่อนคะ
<coughs> เดี๋ยวรวบผมเก็บผมให้หมด
ครอบ เหตุผลที่เราจะต้องเก็บก่อนเพราะว่า
ความเรียบร้อยเพราะเดี๋ยวเราจะไม่โชว์ผมจริงเลย
อ๋อ
ทุกอย่างจะปลอมหมด
แค่ใส่ปุ๊บก็รู้สึกเลยว่าหน้าเราถูกละในจุด
ขลังมา ได้เลยนะ
<laughs> หน้าได้เลยอ่ะ
พี่อยากได้หน้าอิ่มๆอย่างนี้บ้างดูหน้าตอบ
ขั้นแรกเราจะลง
ลงไปรองพื้นก่อนก็ได้ค่ะหรือว่ากวนอิมก็ได้
ก็บำรุงไปในตัวก่อน
อ่ะก็บำรุงไปตัวก่อน
ต้องบอกว่าอยู่เมื่อก่อนอ่ะเขาก็จะลงตัวครีมงิ้วอ่ะไปเลยแต่ว่าพอปัจจุบันแล้วเราก็ต้องใช้ชีวิตจริงก็ยังต้องใช้อยู่หน้าเราก็ต้องใช้อยู่
ตัวลงเลย ใช่หน้าจริงก็ รักไว้นิดนึงเออเนาะเราก็แบบว่าไม่ได้อยู่ละครต่อเวลา
พี่ตั้งก็เลย apply ด้วยกันแบบว่าเราลงรองพื้นก่อนเพื่อจะแบบว่าให้
ลองพื้นนิดนึง รักษาหลังหน้านิดนึง
มีอะไรเหมือนแบบเป็นหนึ่งชั้นหนึ่งชิ้นอะไรอย่างนี้ครีมงิ้วเมื่อก่อนเขาใช้อะไรอะแม่
ใช่ให้มันแบบว่าไอ้นี่ ก็คือใช้อย่างนี้แหละ
ก็คือมันมีมานานมากแล้วหรอ
ก็คือมันมีมานานมาก เราก็เกิดไม่ทันอะเนาะ
เอา
ก็คือยังวัยรุ่นอยู่นะคะก็เลยเกิดไม่ทันขนาดนั้น
<laughs> แต่ถ้าสมมติว่าเมื่อก่อนเขาอาจจะถ้าไม่มีครีมสีแดง
ถ้าเราเป็นอย่างนี้ก็คือแป้งฝุ่นผสมน้ำให้เหนียวๆแล้วก็ทา
หุย DIY มากแล้วไอ้พวกแดงๆเมื่อกี้พี่ตั้งบอกว่าใช้ก้านธูปอะไรมาเขียน
การทุบคือแทนนี่ไงแทนผู้กัน
อายไลเนอร์ อ๋อเพราะเมื่อก่อนอ่ะอาจจะไม่ได้ม
แทนผู้กันเมื่อก่อนไม่มีผู้กันี
นี่มาแล้วอ๋อเราจะลงเป็น
อันนี้เป็นครีมงิ้ว
อันนี้คือครีมงิ้วที่แบบว่ามีความข้นสูง
อันนี้คือสีใหม่แล้วนะนี่ค่ะ
สีเก่ามันเป็นยังไงคะ
สีเก่าคือมีแค่3สีไง
อ๋ออันนี้คือมีการ revolution ผสม
อันนี้คือทางบริษัทของเขาเนี่ย
มีการคิดค้นแล้ว
ก็มีผสมให้เราแล้วหนึ่งยกแล้วเราก็มาซื้อก็เอาผสมของเราเองว่ามันไม่เข้ากับหน้าเราอะ
ถ้าสมมติว่าผู้ชายหรือผู้หญิงอะไรแต่งยากแต่งง่ายกว่ากัน
ผู้หญิง จะยากที่อุปกรณ์เพราะมันจะมีเครื่องผมเครื่องหัวเครื่องนู่นเครื่องนี่
อ๋อ แต่เรื่อง make up ก็ไม่
Make up คือพื้นฐานคือปกติเหมือนกัน
บทแต่ละครั้งที่เราได้คือ ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีคนเขียนบท
มีคนเขียนบท
อยู่
อยู่ค่ะบทละครนี่คือเราต้องซื้อนะ
อ๋อไม่ใช่ว่าแบบฉันเสน่หาเธอฉันจะเขียนให้
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ป่ะ ถึงว่า เขาเป็นอาจารย์เราประจำโรงเราใช่ไหม หรือไปคิดงิ้วมาใหม่เรื่องหนึ่ง ว่าให้30,000
จ้างนะจ๊ะ
จ้างซื้อ30,000คิดงิ้วแล้วเอามาเขียนเป็นเรื่องบางที
อ๋อ มันมีเรื่องอย่างเงี้ยไหมหงเหนือมังกรอะไรเงี้ยไหม แรงมากดังนั้นก็คือมีคนเขียนบทมีคนคิด
มีทุกอย่าง สามก๊กเอ่ยมีหมด
เรื่องอะไรที่นิยม สุดๆ
ที่นิยมสุดๆนะเปาวุ้นจิ้น เปาวุ้นจิ้นพูดไทยร้องไทยก็มีคือ
แต่ว่าเขาต้องเน้นเรื่องดราม่าไหมอะ
ไม่จำเป็นนะส่วนมากคนที่ดูงิ้ว
ต้องแบบว่าโหเรียกน้ำตา อะไรเงี้ยไหม
มันก็จะมีสมมุติเธอเป็นคนจ้างเรา
อ่ะ
คือเราอยากดูแบบว่า
อ๋อคือมัน request ตาม
request ได้
ได้เลย
แต่ละเมื่อที่เกิดกู request มาปุ๊บตังมาด้วยนะจ๊ะ
อ่ะโอเคสมมติว่าหนูจ้างพี่มาแล้ว
อ่ะคืนนี้ดูเรื่องนี้มากผมจิ้น
แล้วหนูบอกว่าแต่อยากดูเพิ่มตังค์อีกได้ไหม
เดี๋ยวคืนนี้มึงเล่นไปเลยกูให้ 5,000 อะไรเงี้ยว่ากันไป เนี่ยที่เนี่ยอย่างน้อยก็มีคนดูตั้งแต่ล้น
เพราะดูเป็นชุมชนที่ดูคนแก่เยอะอยู่นะ
ใช่ถูกต้องคนดูงิ้วคือเยอะมากที่นี่แต่เมื่อคืนนี้ล่าสุดเห็นแล้วแบบว่าสะเทือนใจมีอยู่3คน
อ๋อเหรอ อาจจะติดไปเที่ยว
ไม่ใช่เขาตายหากันหมดแล้วค่ะไม่ได้ถึงไปเที่ยวคุณลูกเขาเดสมอเร่หมดแล้วค่ะ
ไม่ไปแล้ว
ใช่เพราะว่าสมัยนี้คือมันมี YouTube ไงอ่ะ YouTube
อุ้ยเรามีไลฟ์ไหมอะปะ
บางคน
ก็ทำ
อย่างพี่อย่างเงี้ยอาจจะได้แบบว่า ของส่วนตัว
เพราะเดี๋ยวนี้ลิเกหนูมีถามเขาก็บอกว่าเขาก็มีการปรับตัวด้วยการที่เขาจะมีการไลฟ์สดด้วย
วงการงิ้วคือล้าหลังที่สุด
คือเขาจะพยายามไม่ปรับอะไรเงี้ยหรอ
เขาจะอยู่ในโลกของเขา โลกนี้
อุ๊ยอินดี้ว่ะ
เอาจริงๆเขาอยู่ในโลกของเขาโลกตาใบนี่อย่ามายุ่งกูคนนี้เขาเป็นอย่างนี้จริงๆเราก็เป็นคนงิ้วเราไม่ได้ว่าคนงิ้วไม่ดีนะ
หนูว่าอาจจะวัฒนธรรมในการพอเราอยู่กับตรงไหนมากๆมันก็อาจจะหวงแหนในจุดนั้นเพราะเดี๋ยวมีคนจะสงสัยว่าลิเกมีแม่ยกมีคนมาห้อยมาลายถ้างิ้วมีไหมงิ้วก็มี
จาก ถูกต้องถูกต้องใช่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  ใช่ฮะ งิ้วจะมีอะไรไหมเขาคำว่าแม่ยกจะไม่ใช้ งิ้วใช้คำว่า
เขาใช้คำ
แม่พี่บุญธรรมใช้คำว่าบุญธรรม
เจเจโกโกอะไรเงี้ยหรอบุญธรรม
ใช้คำว่าบุญธรรมอ่ะบุญธรรมกันบุญธรรมกันเธอบุญธรรมฉันเป็นพี่สาวไอ้ ดูงิ้ว
เพราะว่าเอ็นดูกันตั้งแต่การดูงิ้วมา
ใช่ จะไม่ใช่แบบพ่อยกแม่ยกเขาจะไม่ชอบ
เมื่อกี้พี่ตั้งบอกว่างิ้วมันจะมี2ช่วงเวลา
สอง part สอง part
มีเช้าแต่คนอาจจะคิดว่ามีแค่ตอนเย็นมันมีตอนเช้าด้วยนะ
เช้า เช้าเช้านี่ก็การเป็นการ ไหว้เจ้าสักการะสมมติงิ้วได้3
ว่าจะยังมา
วันวันกลางจะเป็นวันใหญ่งิ้วก็มันก็จะเป็นเหมือนการฝึกไปตัวพวกเด็กๆเด็กๆนี่คืออะไรพวกเด็กเล่นทหาร
เพิ่งจะเร่มตัวเล
ใช่เพิ่งิเริ่มหัดอะไรอย่างเงี้ย็
กอันนี้เราทำอะไรนะคะ
เขียนจมูกค่ะขึ้นโครงค่ะ
อันนี้คือโครงอันนี้คือเราวาดตั้งแต่สมัยก่อนก็วาดทรงนี้ป่ะ
ใช่ค่ะคือทรงนี้แหละ
หนูพยายามที่สังเกตคือจริงๆหน้างิ้วคือหน้าของลักษณะโง่เฮงที่คนจีนรู้สึกว่าเป็นโง่เฮงที่ดีถูกไหม
ถูกต้อง ผู้หญิงต้องคิ้วโก่งๆตาเล็กๆตีๆ
จมูกเล็กจุ๋มจิ๋มหน้าขาวใสแก้มชมพ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกตู้องเป็นหน้าพื้นฐานของคน
อุ้ยใช้สมาธิเหมือนกันเนาะ
พอเป็นหน้าคนอื่นไง
แต่ทำไมหน้าเรา10 นาทีโบ๊ะโบ๊ะ
ทีเดียวสองที
เพราะมันแต่งทุกวันเนาะ
ใช่มันชินไปแล้วแต่พี่แต่งเป็นผู้ชายก่อน
ได้ค่ะ
เป็นสองพาส เป็นผู้ชายก่อนแล้วค่อยเป็นผู้หญิง
เมื่อกี้มีคำถามกับพี่ตั้งว่าคนเราก่อนจะเป็นงิ้วได้ต้องได้ภาษาจีนไหมพี่ตั้งว่าจำเป็นมากๆ
ว่า จำเป็นมากๆที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดภาษาจีนไม่เป็นอ่ะเราไม่ฝึกใช้ภาษาจีนลิ้นเราจะแข็ง
เมื่อก่อนเมื่อกี้พี่ตั้งบอกว่ามีคนร้องไทยๆด้วยแสดงว่าเมื่อก่อนคือจีนล้วน
ล้วนเลยร้องไทยนี่คืออะไรไหมภาษาจีนแหละแต่ออกคำไทย
ฮะ ยังไงนะแม่
เหมือน เราฟังเพลงฟังคนไทยร้องเพลงฝรั่ง
อ่ะ
แต่แบบภาษาแบบ
เป็น
ห้วนๆอะ
สำเนียงเรา
สำเนียงนะสำเนียงไทยอย่างเงี้ย
มันจะมีลำดับชั้นเมื่อกี้พี่ตั้งก็บอกว่าสมมติงิ้วเนี่ยมันก็เหมือนลิเกไทยจักรวงกับธรรมดาหรือว่าบางทีเวลาการพูดภาษาโขนหรือภาษาคนพูดอ่ะมันก็
อือฮึ ถูกต้อง ค่ะ ในวังภาษาข้างนอกข้างในไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ทุกวันนี้ก็มี งิ้วสากลงิ้วสากลคือแต่งหน้างิ้วร้องเพลงงิ้วแต่แต่งตัวเป็นแบบเนี้ย แต่งตัวแล้วปกติเลยผม
มีเหรอแม่
ปกติ มีจ้าเป็นงิ้วสากลเนี่ยสามารถพูดภาษาแบบว่าชาวบ้านได้ พูดภาษาไทยเล่นได้อันนี้คือพูดภาษาไทยได้ปนๆได้
อันนี้คือเราอยู่ในเวการเกลี่ย shading อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ shading หน้าให้มันแบบว่า มีการไล่สี จะเอาหน้าสมัยใหม่สมัยก่อนดีคือสมัยก่อนคือเสร็จแล้วนะ
อ๋อสมัยก่อนคือวาดแล้วออกเลยเหรอ
สมัยก่อน คือแค่นี้พออย่างนี้เลย
อ๋อแต่สมัยใหม่มันสวยไงมันฉ่ำ
มันต้องแบบว่า ให้มันไอ้นี่หน่อยสมัยก่อนคือแดงคือแดงแบบว่า ปีกนกเลยอะ ปีกนกไปเลยไม่ต้องมานี่
เขาอาจจะเน้นแค่ว่าแบบให้มันชัดอะตามที่แม่บอกของจริง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าวิวัฒนาการของเครื่องสำอางไม่มี
ก็คิดว่าอะไรที่มีสีได้ก็ไปก่อน
อะไรที่ก็เอามาแต่งไปก่อนแล้วค่อยไปนี่ที่หลัง
อันนี้คือเรากำลัง
คือจะพยายามแบบว่า ทำให้หน้ามันชัดไงพวกแดงพวกเนี้ย ขีดไว้ให้มันเป็นเบสไปก่อน ซึ่งสมัยก่อนเขาแต่งคนอื่นแต่งไงไม่รู้นะ
แต่เราแต่งงี้
แต่เราแต่งอย่างนี้ ซึ่งคนงิ้วอ่ะพื้นหน้าเหมือนกันทุกคนแหละแต่แค่ว่าเราจะ หาวิธียังไงมาแต่งหน้าไงให้มันขึ้น
แต่จะบอกว่าหลังๆมาคืองิ้วพอมันทำหน้าให้ละมุนอ่ะมันก็รู้สึกเหมือนอยากดูขึ้นนะหนูรู้สึกอย่างนั้น
อืม มันกลายเป็นการแบบว่าเหมือนแบบเฮ้ยมันมีอะไรแปลกๆว่ะใช่ไหม
มันไม่ได้แค่แบบว่าเขียนวาด
ไม่ใช่แค่โบราณ
แต่แค่ปรับให้มันดูละมุนขึ้นอะไรขึ้น
ให้มันดูแบบ ให้มันเข้ากับยุคสมัย
อย่าง
ทำหน้านิ่งก่อน เดี๋ยวจะลงมนต์ให้เดี๋ยวรอยงรอยยับจะขึ้นบนใบหน้าใช่ค่ะ
จริงเหรอออกมาก็เลยต้องใช้พับอันใหญ่โอ้นี่คือลังแป้ง
ใช่ อันนี้คือลงมนต์นะจ๊ะ
ลงโอ้ตายละ
กั้นหายใจนิดนึงนะ นะคะ
อันนี้คือเป็นการลงเพื่อเซต
ใช่
ครีม
เป็นเซ็ตครีมแล้วครีมทุกอย่างสมัยก่อนคือไม่เซ็ตไม่มีหรอก
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็หน้ามันๆเมื่อสมัยก่อนก็หน้ามันๆอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนเขาไม่เซ็ตแล้วเขาออกเลยเหนียวเหนียวหรอ
ไม่ใช่คือมันก็อย่างที่บอกอะอุปกรณ์มันไม่มี
มันก็เลย
บางทีใช้แป้งมันอย่างเงี้ยใช้แป้ง
โอ้แป้งมันแรงมา
อ๋อจริงๆจ้า
ก แต่เมื่อกี้พี่ตั้งบอกว่าอย่างแบบคนเก่ากว่านี้สไลด์ล้างหน้าอย่างเงี้ย
สไลด์ล้างหน้าสบู่สไลด์อ่ะใครที่อายุมากๆจริงก็จะรู้ว่าสบู่สไลด์คืออะไรนะคะ
มันแรงมากแต่มันก็ล้างออก
หรือไม่ก็นกแก้ว
โอ้นกแก้วก็แรงอยู่นะ แต่คือมันแค่ไม่ได้ทำมาเพื่อล้างหน้าแต่ว่า
เขาใช้แค่นี้
มันล้างออกไง
ป้าหน่อยอันนี้ป้าหน่อยเป็นฝั่งคอตูม
อันนี้คือ สวัสดีค่ะ เป็นแบบมีไฟคอสตูมนะ
คอตูม
อย่างนี้เสื้อผ้าเราต้องเปลี่ยนทุกซีซั่นไหมอะ
ใช่ต้องเป็นเรื่อย
ชีวิตต้องสู้สุด
ๆถึงต้องมีพวก
เขาคอยเตรียมตัวให้เรา
คอตูมเขาเตรียมไว้ให้เรียบร้อยกับ
ปกติงิ้วเล่นครั้งหนึ่งกี่ชั่วโมงแม่
ถ้าสมัยก่อนนะ จะเป็น ทุ่มหนึ่งถึงตีสามก็มีตีห้าก็มี
ทุ่มหนึ่งถึงตีสาม
เล่นกันโต้รุ่งไปเลยก็มีสมัยก่อนจะเป็นอย่างนั้นสมัยนี้ก็คือ
อ่ะแต่ปัจจุบัน
อ่ะทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งอาจจะเลิกประมาณ5 ทุ่ม
ก็นานอยู่ดี3 ชั่วโมงอัพ
บางที่ก็จะให้แบบว่าเลิกดึกกว่านี้ก็จะมีอะไรอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่เจ้าภาพ
ก็แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่เขาไปเจ้าภาพไปแต่งิ้วมันจะมีสองแบบก็คืองิ้วสั้นงิ้วยาวงิ้วยาวคือ4 ชั่วโมงเลยทั้งเรื่อง
สมมติเรื่องงิ้วสั้นที่นิยมสุดๆของคณะเราปบุญจิน
เป่าวุ้นจิ้น อ่ะเป่าวุ้นจิ้น
ช่วงแบบตัดสินโทษอะไรอย่างเงี้ยแม่
แต่สินโทษคดีอะไรก็ว่ากันไปมี10 กว่าตอนอย่างเงี้ยเพราะกับงิ้วยาวคือมันเล่นเป็นเรื่องต่อเนื่องไปเลย
อันนี้คือ
ลงลายสมุดนิดนึงให้มันดูว่าดูมีนู่นนี่นั่น
เพราะว่าปัจจุบันเรามีไฟแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะให้มันดูแบบว่า
พอเรามีไฟปุ๊บไฮไลท์ก็จะทำให้เราดั้งโด่ง
ให้มันดูมีอะไรขึ้นมา
นิดหนึ่งอย่างนี้สิ่งที่ยากที่สุดเลยของการเป็นงิ้วคืออะไร
ความที่เราต้องจำสมอง
เพราะเรื่องมันยาวเนาะ
ใช่แล้วเราไม่จำอย่างเดียวนะจำบทบาทจำท่าทางจำว่าเราต้องต่อใครจำนู่นนี้แล้วเขาไม่คือไม่มีคนมาบอกเราอะ
ว่าเราจะต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนั้น
ใช่แล้วเราก็ต้องรักษาเวลาว่าสมมติฉากนี้เราเคยเล่นไว้15 ทีตลอดไปก็ต้องเล่น
แล้วถ้ายิ่งเราเป็นตัวรัน
ใช่แล้วต้องรักษาเวลารักษาให้ได้
อันนี้คือเราจะ
มันเป็นแดงผง
คือเป็นเครื่องสำอางเฉพาะแบบ
เนี่ยเขาจะผสมเขาเองมันจะมีมันมาอย่างนี้อยู่แล้วนะ
มากๆอ่ะ อ๋อแล้วก็มีการผสมน้ำหน่อยนึง
ให้มันติดหน้าให้มันติดให้มันติดให้มันชัดขึ้นมา
จะบอกว่าเมื่อกี้ต้องบอกว่ามันน้อยมากที่จะแบบมีผู้ชายไปเล่นบทนางเอก
น้อยน้อยเลยเพราะว่า
เป็นคุณแม่อะไรอย่างงี้
ถ้าเป็นเมืองจีนอะเป็นที่เมืองจีนเลยอะ
มี
ซึ่งสมัยก่อนเลยอะมีแต่ที่เมืองไทยพอผู้ชายมาเล่นปุ๊บ
อ่า
ไอ้เหี้ยตุ๊ด
ก็แล้วทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงกระเทยนี่ว่า
อ๋อ
แต่ทำไมพระเอกอะ เป็นผู้หญิงเอาให้พระเอกเล่นตัวผู้ชายได้อะ
ก็เนี่ยงงไหม
อ่ะเราคิดอย่างนี้เราคิดอย่างนี้อิงไปทางโบราณหน่อย
งงไหม อ่า
พระเอกเธอเอาพระเอกเลยอะเอาผู้ชายมาเล่นอะแข็งเกินไปไม่บอบบาง
อ่า
ไม่มีความนิ่มนวล
พอเขาต้องการความหวานเจี๊ยบหน่อย
อ่าใช่ต้องแบบ ว่าที่เหมือนใจอะไรว่ากันไป
อ่า
ส่วนมาก พระเอกที่เป็นผู้ชายจริงๆอะ จะเล่นพวกบู้
อ๋อเพราะว่ามันหนักแน่น
ที่ต้องออกรบออกใช่ นางเอกก็ต้องแบ่งสองแบบ
อืม
คนที่หัดบู้เยอะๆอะเสียงจะแหบ
นี่อันนี้เราวาดนี้แล้ว อ๋อมันจะแดงแบบแดง
งิ้วว่าดูลำบากคุณเห็นไหมไอ้เชี่ยนี่มึงก็แต่งตัวเหมือนกันหน้ามันก็เหมือนกันแล้วกูจะรู้ว่ามึงเป็นอะไรยังไง
มันก็เลยจะต้องเพราะว่าหนูตอนแรกหนูก็แบบชายหญิงแต่งกันต่างกันไหมอะไรไหมเพราะหนูก็คิดว่าจะเหมือนกัน
เป็นไหม เออ ทุกคนจะคิดว่าเหมือนกัน
แต่จริงมันไม่
ก็ถึงไม่ใช่แรกๆเราคิดอย่างนั้นแหละคิดว่าอุ้ยหรือก็
แต่พอเราได้มาแต่งจริงก็อีกแบบหนึ่งเนาะ
เชิด แต่พอได้ขัดเล่นแล้วได้ พอได้เรียนรู้จริงๆอ่ะเฮ้ยไม่ใช่เว้ย
อันนี้เราลงอารมณ์ feel blush on
ให้มันขึ้นมาอีกนิดนึง
หน้ามันต้องแบบว่าเหินเหิน
ให้มันเชิด
อุ้ยมันเริ่มงิ้วแล้วว่ามันเริ่มรู้สึก
มันคืองิ้วค่ะมันคืองิ้วมันคืองิ้วคุณลูก
<laughs> มันคือแบบว่าตามหลักตำรา จีนจริงๆอ่ะ
แต่ของเรานี่คือสมัยใหม่แล้วนะ
อุ้ยแต่พอลงไฮไลท์แล้วหน้ามันคือแบบ
ที่ หลับตา
เอาแล้วค่ะ เป็นตัวไหนที่พี่ตั้งรู้สึกว่าเป็นแล้วแบบสนุกดี
เอาความมันนะเอามันก่อนถ้าเกิดมันเนี่ยต้องตัวพ่อตัวแบบว่าที่ออกรบพวกนี้มันจะแบบเหมือนเราสาดอารมณ์หมดอะตัวโกงอย่างเงี้ย
เอามันเลย อ๋อเหรอ เอามันเต็มเหนียวไปเลยใช่ไหม
ชอบ มันแบบว่าร้ายแบบรองเท้าเคลี้ยงขึ้นมาอย่างเงี้ย
เฮ้ยมีเหรอ
โอ้โหสุดฤทธิ์สุดเดช
ฝั่งคือคนอุปถัมภ์ที่เขาดูแล้วเขาก็อินด้วยกับเราเนาะ
ใช่ใช่บางคนเขาดูงิ้วเป็นจริงๆเขาก็อินว่าอุ้ยนี่มึงร้ายจริงๆเลย
เหมือนดูละครเรื่อง
ใช่ตามด่ายังมีเลยอะ
อ่ะ เลิศ คิ้วตัวพระ
คิ้วตัวพระคือเต็ม อาจจะไม่ต้องเต็มก็ได้หรือว่าครึ่งนึง
ยังไงก็ต้องดูเข้มคมไงไหม
ใช่
ดูหล่อ
ดูว่าดูเท่หน่อย
ไม่มีคิ้วเรียงเส้นนะคะให้คิ้วเป็นชัดๆไปเลย
ใช่จะเรียนก็ได้นะ
แต่ก็จะเสียเวลา มันจะเสียเวลาในการทำงาน
แต่คืออันนี้เดี๋ยวเราจะแต่งเพศแต่งนางเอกด้วยใช่ไหมแล้วก็คิ้วเราจะเล็กหน่อย
ใช่ อ๋อคือถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเรียวบาง
เพราะ ผู้หญิงคือจะเรียวแบบโค้งนิดนึงแต่เดี๋ยวเราต้องเล่นผู้ชายเล่นผู้หญิงด้วยใช่ไหมแล้วก็
เราจะแต่งผู้ชายก่อนเดี๋ยวเขาจะเทิร์นไปเป็นผู้หญิงให้เราใช้เวลาการลบเล่นเสร็จเนี่ยลบครั้งหนึ่งนานเลย
ใช่ใช่เดี๋ยวเธอให้ 2 นาที 3 วิแต่งเป็นชั่วโมงลบหน้า3 วิแป้งงิ้วแพ้ที่สุดคืออะไรไหมน้ำมัน
อะไรก็ได้ที่เป็นน้ำ
กินลูกชิ้นน่ะกินกินกินปุ๊บเลอะปุ๊บด่างแต่ให้โดนน้ำสาดมาเถอะสงกรานต์อู้สงกรานต์
อยู่
ให้ตายก็ไม่ออก
กันน้ำแบบขั้นสุด อันนี้ว่าจอนนะคะจอห์นวิกวิธีการเขียนจอนก็คือเป็นวิชาศิลปะหนึ่งอย่างของจริงสะบัดแปรง
อันนี้ผู้ชายต้องมีกรอบหน้าถ้าไม่รู้ว่า ยังไงยังไง
ให้มีความคมเข้มเนาะ
ใช่ แต่แล้วผู้หญิงก็จะมาผมติดเข้าไปบีบหน้าเข้าไปอีก
ให้มันเล็ก
มาทาปากอะปากทาเองได้ไหมอ่ะที่ทาปากเบี้ยวปากขอเน้นเป็นรูปเงินเงินคนจีนปะงี้
ได้ค่ะมา เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ายายบารอคต้าจะทาปากรูปถังเงิน
เขาบอกทาแล้วเดี๋ยวไปขีดให้มันไอ้นี่เอง
เอาแต้มเลยให้มันมีบล็อก
ให้โค้งมันดูสวยแล้วก็ไปเก็บให้มันดูนี่เองเก็บให้มัน เข้ากับปากล่างปากบนให้มันดูยังไงให้มัน smooth
อ๋อคือเขาก็จะมี feel ทรงอย่าง
ให้มันตรงนี้ ต้องให้มันชัด อ่ะอันนี้ทำเองเลยค่ะ
อ่ะ
ปากล่างตามปากหนูเลยได้
ตามปากล่างคือเต็มอย่างนี้เลยใช่ไหม
ตามปากหนูได้เลยอย่าอย่างนี้เอาเนื้อข้างๆเขียน
อย่างงี้ฮะ
แต่
เอาละ
อย่างนี้
เห็นไหมเนี่ยทำไมเราต้องมีคนอื่น
เอ๊ะ อย่างนี้
ต้องให้หนูตีขอบก่อน
ตีมันอย่างนี้เลยอ่ะดึงอย่างนี้มันจะสวยมันเอง
อ่ะจุ่มเพิ่ม
จุ่มมาอ่ะจุ่ม
อุ้ย
จุ่มให้โดนรุดอันนั้นเป็นสีแดง
ชีมัน อ่ะ
รุดกระแดงคนละแบบนะจ๊ะรุดเอาไปตีขอบค่ะแดงเอาไว้นี่
มีการแบ่งแยกสีอยู่ในตลับเดียวกัน
เอาไม่นั้นปากมันจะฉ่ำเหรอคะ
เมเบลีนนิวยอร์ก
ข้างๆให้มันเล็กเอาให้มันเล็กเอาให้เล็กจากข้างในปากออกมา ต้องเล็กเล็กเรียวเล็กเรียวอ่ะ โอเค
แค่นี้เท่าไหร่ฮะ
พออย่าเม้มไม่ต้องเม้มเราไม่ต้องเม้ม
อ๋อ
ให้มันลงมาหน่อย ถูกค่ะอย่าให้มันแบะนะ ให้มันดูอย่างเงี้ยให้ปากเป็นทรงนี้ ถูกต้อง ถูกต้อง ถ้าเกิดเราจิ้มอย่างเงี้ยจำไว้นะรุดปกติก็เหมือนกัน จิ้มอย่างเงี้ยมันจะเป็นคลื่น
ลากทีเดียว
ใช่ ละเราค่อยมาเก็บครีมเก็บอะไรเอาทีหลัง นะ เสร็จแล้วเรียบร้อย
อันนี้คือของผู้ชายจะประมาณนี้
เดี๋ยวพอผู้หญิงเราก็มาแต่งหัวเพิ่มแล้วก็มา
อ๋อ
ใส่ขนตาเข้าไปอีก
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปขอเปลี่ยนชุดผู้ชายแว็บเดี๋ยวจะให้ดูว่าผู้ชายเป็นยังไง
นะฮะ มา
ก็คือหลังจากที่ เรียนขั้นสุดเร่งรัดก็ค้นพบว่าต้องไปหาหมอไคโร
ต้องยมไหมยม
คือมันมี
อากาศยมอะ
figure มากว่าเราจะตัวเราไม่ไป
ถ้าเกิดบางคนแค่ดูอ่ะมันจะคิดว่า
ก็งั้น
ง่าย ต้องมาสัมผัสเรายืนถูกนะทุกอย่างก็ถูกหมด
เพราะว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่เริ่มตั้งต้นว่าเรายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถูกต้องฐานโอเคไหม
ฐานอาจจะโอเคแต่เรา ไม่โอเคเพราะว่ามันยากหนูมันยากมากเลยอะมันต้องใช้เวลาการฝึกแบบ
ไม่ไหวแล้ว
ฝึกเลย
ฝึกไม่งิ้วไม่มีคำว่าหยุดไม่มีคำว่าหยุดฝึก
ก็คือทุกวัน
เรื่อยๆฝึกไปเพราะมันมีของมาเข้าตลอด
ผูพักรักจำ เมื่อก่อนงิ้วเมื่อก่อนกับตอนเนี้ยถ้าให้พี่วิเคราะห์พี่ว่ามันต่างกันตรงอะไรบ้าง
ต่างหมดทุกอย่าง
เช่นสักสองข้อ
หนึ่ง คนดู
อืม
สองคือบุคลากร คนดูก็น้อยลง
คนดูก็น้อย
คนดูเป็นก็น้อยลงแล้วคนเล่นงิ้วทุกวันนี้ก็คือ หาคนที่จะมาฝึกอ่ะไม่มีแล้ว
เพราะมันต้องใช้ความอดทนเนาะ
ใช่สมัยก่อนนี่คือแอบดูเขาก็ดูเขาตีสมัยนี้แค่จะ มา
มาเถอะ
เถอะเดี๋ยวสอนทุกอย่างปูทุกอย่าง หาไม่มีเลย
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่นอกจากใช้ความอดทนแล้วมันต้องใช้ใจรักมากด้วยใช่ไหม
ใช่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 แล้วมันต้องมีรัก ต้องมีอย่างหนึ่งที่เราชอบอ่ะ
เหมือนในทุกๆศาสตร์ทุกแขนงแหละที่แบบมันต้องใช้ทั้งใจทั้งร่างกายทุกอย่างรวมกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
ชอบเรา ใช่ถูกต้อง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 
แล้วถ้าให้เทียบระหว่าง เมื่อก่อนกับตอนเนี้ยเราอันไหนมันสนุกกว่ากันตอนที่พี่เล่น
เมื่อก่อนสิ
เนื้อเรื่องมันดูเข้มข้นกว่าไหม
เมื่อก่อนคือ บุคลากรมันครบมันเยอะ
อ๋อ
บทบาทมันถึง
คนดูมัน cheer up เรามัน
ใช่คนดูมันแบบว่ามันเล่นมัน
เฮลเฮลกับเรา
เขาดูรู้เรื่องดูเข้าใจ
อ๋อเขาจริงจังใช่ไหมเขาแบบ
ใช่ถูกต้องเขาดูเหมือนเขาดูละครเวทีอ่ะบางคนเนี่ยเขาแบบ
สักท่อนแม่สักท่อน
ไม่ได้ยังไม่ตื่นเสียงไม่ไหว
undertone มันประมาณไหน
ประมาณไหนหรอ
สักหนึ่งบทหนูจะ ลองเลียนแบบตาม
แค่นี้พอ โถยเขียวครั้งที่
ไม่ได้
นี่เสียงไม่ตื่นเลย
นี่ขนาดเสียงยังไม่ตื่นอะเนี่ยโหมันต้องแผดแบบ
อันนี้คือ
ออกมาไม่ได้อ่ะ
เพราะไมค์มันมีตัวเดียว
อ๋อคือไม้ตั้งตรงกับอ๋อข้างบนอันเดียวทุกคนก็เลยต้อง
ไมค์คือมาตรงกลางตรงเดียวใช่ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบงิ้วแบบเลยวิกเงี้ยเขาจะเป็นไมค์ลอยติด อันนั้นก็ ไม่ต้องเหนื่อยต้องร้องเพลงเก่ง
เพราะว่าเสียงมันชัดเวอร์
ต้องเก็บลมให้เป็นต้องอะไรให้เป็นถ้าเกิดอะไรแบบเข้าแบบที่แบบหอประชุมพวกนี้
แต่ถ้าเป็นไมค์เดี่ยวๆแบบของเรางี้คือต้อง
แพกไปเลยแพกไปเลย แต่บางทีก็ต้องแพกก็อย่าไปนักร้องดำอย่าไปนักร้องดำไม่ดีเพราะเราต้องฟังขี่ฟังกลองด้วย
เอาเวลาเขาเศร้าต้องน้ำเสียงกระเซาแบบ
ก็ต้องแบบว่าให้มันแบบพอดีพอดี
อย่างเงี้ย
อันก็กระสอบไว้
เห็นไหม
อันนี้คือตอแหล
สิ่งที่ได้วันนี้หน้าได้อย่างเดียว
อันนี้คือตอแหล
แต่ว่าเรื่องสำเนียงและขนาดตัวไม่ได้แล้ว
ใช่บางทีคำคำเดียวเนี่ยปุ๊บโฉแปลว่า ถูกแล้วกับปุ๊บโฉเสียงมาสองอารมณ์แล้ว
กุโช
อันนี้โมโห
โมโหกุโช
อันนี้แค่แบบว่าเดี๋ยวก่อน
หลับตาฟังต้องรู้เรื่อง
งิ้วคืออย่างแรกเลยนะต้องเสียงมาก่อน เสียงหน้าตา ท่าทาง
เสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็บวกกันไปทีหลัง
สามอย่าง ใช่
อยากฝากอะไรถึงคนที่ไม่เคยดูงิ้วแม่
เพราะไม่อยากให้มันหายอะเนาะ บางทีอาจจะเป็นรุ่นแบบรุ่นเราเป็นรุ่นสุดท้ายก็ได้อะใครจะไปรู้เพราะ
ก็ใครจะไปรู้ใช่ไหม
มันไม่มีอะถ้าเกิดใครเห็นแบบว่ามีงานงิ้วอยู่ใกล้บ้านก็แวะเข้ามาดู
แวะ จริงๆมันเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่ควรมาดูนะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เดินกุกูแล้วก็
มันไม่ใช่แค่เดินแบบ
โยนผ้านะ
ไม่ใช่แค่เดินไปมามันมีอะไร
มันมีเรื่อง
เยอะกว่านั้น
เรามาดูกันได้จริงๆปกติเขาจะจัดกันที่ศาลเจ้าซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะตามได้เยอะแยะ
ก็ตลาดน้อย เยาวราชตลาดน้อยก็มีจะมีบ่อย
จริงอันนี้ก็พระราม 3นะใกล้ๆไม่ได้ไกลมาก
ก็ใกล้ๆมันไม่ไกลหรอก อันนี้ใหม่สวรรค์จ้ะพระรามสามเลยจ้ะ
รัชดาภิเษกซอย 1 อ่ะง่ายๆมีเพจไหมคะ
เอาถูก เพจก็คือชื่อคณะนะคะเราหงิกเราชุน
ขึ้นเลยก็สามารถตามได้ว่างานช่วงนี้เจที่ไหนที่ไหนที่ไหนมาดูกันได้งิ้วจริงๆมันมีหลายเรื่องให้ดูเราก็
ใช่จะเป็นยังไง ถูกต้อง ขอฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยเนาะ
ฝากไว้มาดูกันตามศาลเจ้าต่างๆหรือจริงๆแล้วถ้าใครอยากจะจ้างคณะเพื่อไปแบบว่าส่วนตัว private
ก็ได้มันจะมี private ก็คือเราแบบไม่อยากเล่นเยอะเอาแค่สักชั่วโมงหนึ่ง
ก็ทำได้เผื่อบางทีอากงอาม่าบางคนอาจอยากจะเป็นของขวัญให้อากงอาม่าได้ request เรื่องได้
ก็ทำได้สามารถ ใช่ได้หมดแค่วันเกิดแบบนิดๆหน่อยๆก็ได้เรามาคุย
ใช
มาคุยกั่น
มาดูกันได้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่ตั้งมากแล้วก็ขอบคุณที่เคี่ยวเข็นหนูสุดๆให้มันได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณเหมือนกัน สนุกสนุกอนุรักษ์อะเนาะ
ไม่แน่นะอนาคตเขา
อันนี้ก็อยู่ไปอีก10 ปี
อาจจะมีไลฟ์งิ้วก็ได้ไม่แน่อนาคตนะแม่
อะ อนาคตแบบอนาคตจริงๆอะค่ะ
อนาคตจริงๆแต่ว่าแนะนำให้มาดูสดเพราะมันได้มูดกว่านะ
วันไหนอารมณ์ดี วันไหนอารมณ์ดีเมนไม่มาก็โอเค
บางทีมันไม่มาดูสดมันก็ได้มูดกว่าไงมันได้ความเสียงความมูด
ถ้า สดมาดูสดมันจะมันกว่าเยอะ
ใช่ไหมมันจะ
ได้หลายอย่างค่ะ
เริ่มเย็นๆก็ได้ไม่อยากมาร้อนๆก็มาประมาณสักทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะมากำลังดี
เพราะว่าตัวนางตัวพระอะไรเขาก็จะ feel นั้น
ใช่จะออกเวลานั้น
ขอบคุณพี่ตั้งมากเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณเหมือนกันได้รู้จักกันเพื่อนกัน
ได้ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันก็ต้องไปถอดเครื่องหัวก่อนเพราะว่าตอนนี้เลือดไม่น่าจะไหลไปตรงไหนแล้ว
ล้างไว้ที่หัวแล้วค่ะหัวเขียวแล้ว
ได้ ถูกรัดเอาไว้นี่คือไม่ใช่แบบเป็นคนหญิงนะที่แบบว่าทำไม
เชิดจ้ะคอสูงจ้ะ
ไม่หันมาคุยกับใครเลย <laughs> มันหันไม่ได้
โอเคโอเค
นี่หนักกว่าลิเกอีกขอบคุณพี่ตั้งอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ขอบคุณสันเจ้าแล้วก็ขอบคุณคณะ
ขอบคุณค่ะ เรามีกระชุง
หนูจะชอบเล่างีเล่าโชว์
เราเก๊ก
เราเฮ้ยใครพูดวะอย่างเงี้ยนะเว้ย
เก๊กเก๊กเก๊กหยีอะไรเราหยี
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไป traditional วัฒนธรรมอื่นๆอีกแล้วไปดูกันว่าเราจะไปถึงศิลปะแขนงไหนบ้างนะ
ข่าวว่าเดี๋ยวไปด้วย
เอ้ยชวนคุณแม่ไปด้วยโกโก้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ นะคะร้อยค่ะ